ช่วงนี้นะคะเชื่อว่าหลายๆคนนะคะน่าจะมีความรู้สึกเหมือนกันนะคะ ความรู้สึกเศร้าใจหดหู่ใจนะคะ สะเทือนใจค่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะสามารถเกิดขึ้นได้นะคะ หลังจากที่เราได้รับรู้เรื่องราวข่าวสารนะคะ ที่มันสะเทือนจิตใจกระทบจิตใจของเรานะคะ ซึ่งในทางการแพทย์แผนจีนนะคะ ความรู้สึกต่างๆพวกนี้นะคะ สามารถกระทบกับพลังของหัวใจเราได้โดยตรงเลยค่ะ จะทำให้พลังของหัวใจเรานะคะอ่อนแอลงค่ะ ซึ่งหลายๆคนนะคะในช่วงนี้อาจจะมีอาการของหัวใจอ่อนแอนะคะ เช่นอาการใจสั่นใจหวิวนะคะ หายใจได้ไม่ทั่วท้องนะคะ อาการวิตกกังวลนะคะ หรือว่าอาการนอนไม่หลับค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะสามารถช่วยบรรเทาได้นะคะ ด้วยการที่เรานวดกดจุดที่เส้นลมปราณของหัวใจแล้วก็เยื่อหุ้มหัวใจนะคะ เดี๋ยววันนี้หมอแนนมาสอนวิธีนวดกดจุดของเส้นลมปราณหัวใจแล้วก็เยื่อหุ้มหัวใจง่ายๆนะคะ เพื่อช่วยบรรเทาอาการเหล่านี้ค่ะ วันนี้หมอแนนก็เลือกมาให้ 4 จุดนะคะ 4 จุดพวกนี้ก็จะสามารถกดได้เป็นประจำเลยนะคะสำหรับคนทั่วไปที่ต้องการบำรุงหัวใจให้แข็งแรงขึ้นนะคะ หรือว่าในคนไข้โรคหัวใจก็สามารถกดได้เป็นประจำเลยค่ะ แต่ว่าในคนท้องแนะนำอย่าเพิ่งกดเองนะคะ
ทั้ง 4 จุดนะคะ ก็จะอยู่ที่แขนของเราทั้งสองข้างแบบนี้เลยค่ะ ข้างละ 4 จุดนะคะ เรามาดูข้างนี้กันนะคะ จุดแรกนะคะ ชื่อว่าจุดเจียนสื่อค่ะ จุดที่2นะคะ เน่ยกวนค่ะ จุดที่3ต้าหลิงนะคะ แล้วก็จุดเซินเหมินค่ะ วิธีหาจุดแรกนะคะ จุดเจียนสื่อให้เราทาบ4นิ้วลงไปแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะเจอจุดเจียนสื่อค่ะ เราใช้วิธีกดคลึงๆแบบนี้นะคะ 2-3 นาทีได้เลยค่ะ หรือว่าใครที่ถนัดวิธีกดปล่อยกดปล่อยแบบนี้นะคะ ก็ได้เช่นกันค่ะ หรือใครจะกดค้างไว้ก็ได้นะคะ จุดถัดมานะคะ จุดเน่ยกวนนะคะ จุดนี้ก็ใช้บ่อยค่ะ เราใช้วิธีทาบ3นิ้วนะคะ จากข้อมือของเราลงมาแบบนี้นะคะ ก็จะเจอจุดเน่ยกวนเลยค่ะ กดคลึงๆได้เลยนะคะ จุดถัดมานะคะ จุดต้าหลิงค่ะ จุดนี้นะคะ เขาก็จะอยู่กึ่งกลางนะคะ ตรงข้อมือของเราแบบนี้เลยค่ะ จุดถัดมาจุดเซินเหมินนะคะ บริเวณโคนนิ้วก้อยของเรานะคะ จะมีปุ่มกระดูกอยู่นะคะ ให้เราคลำอ้อมปุ่มกระดูกนั้นนะคะ เราก็จะเจอแอ่งนะคะ จุดนี้จะใช้วิธีจิกลงไปแบบนี้เลยนะคะ จิกปล่อยจิกปล่อยนะคะ หรือว่าจิกค้างไว้แบบนี้ก็ได้ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็หาเช่นเดียวกันเลยค่ะ จุดแรกนะคะ ทาบ4นิ้วนะคะ จากข้อมือของเราค่ะ จุดเจียนสือนะคะ จุดที่2ทาบ3นิ้วลงมาแบบนี้เลยค่ะ จุดที่3นะคะ ก็จะอยู่กึ่งกลางตรงข้อมือของเราแบบนี้ค่ะ จุดสุดท้ายนะคะ จุดเสินเหมินตัวนี้แปลว่าประตูแห่งจิตวิญญาณของเราเลยค่ะ คลำอ้อมจากโคนกระดูกนิ้วก้อยนะคะ จะเจอแอ่งแล้วก็กดค้างไว้แบบนี้เลยค่ะ ใช้วิธีจิกได้เลยนะคะ ที่จุดนี้ค่ะ ลองนำไปนวดกดจุดกันดูนะคะ ช่วยบำรุงหัวใจให้แข็งแรงขึ้นค่ะ